ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในแบบฝึกหัดเสริมเหมือนเดิม แต่เราจะมาอยู่ในหน้านี้ค่ะ ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากเห็นไหมคะครูลูกเกดมีตัวเลขมาให้แล้ว ให้นักเรียนเรียงลำดับจากน้อยไปมาก แล้วข้างล่างสี่ สี่อันข้างล่างเรียงลำดับจากมากไปน้อย ข้างบนน้อยไปมาก ข้างล่างมากไปน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำ ข้อแรกเขาให้เลขอะไรมาบ้าง ข้อแรกเขาให้เลขห้าเลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขศูนย์เขาให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก น้อยสุดเลขอะไร เลขศูนย์ ต่อมา เลขอะไรคะ เลขสาม ต่อจากสามคือเลขห้า ห้าแล้วก็เลขหก เลขสุดท้ายคือเลขเจ็ดทำแค่นี้ง่ายๆเรียงลำดับจากน้อยไปมากเรื่อยๆต่อไปข้อที่สอง เขาให้เลข เขาให้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขสี่เลขสองมา เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับจากน้อยไปมากน้อยสุดคือเลขอะไรเอ่ยเก้า หนึ่ง แปด สี่ สองน้อยสุดคือหนึ่งถูกต้องหนูก็เอาเลขหนึ่งมาเขียน หนึ่งแล้วอะไรต่อ สอง สองแล้วสี่ แปด เก้าเลขไหนน้อยสุดคะเลขสี่ แล้วแปดกับเก้าเลขไหนน้อยสุดเอ่ย เลขแปด ตามด้วยเลขสุดท้ายคือเลข เก้าก็จะได้หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า ต่อไปข้อที่สาม เขาให้เลขเก้าเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์เลขเจ็ดมา เรียงลำดับจากน้อยไปมากน้อยสุดคือเลขอะไร เลขศูนย์ถูกต้องศูนย์แล้วอะไรต่อเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกเลขสี่ถูกต้อง สี่แล้วอะไรต่อคะ เลขห้า แล้วระหว่างเก้ากับเจ็ดใครน้อยกว่ากันเจ็ดน้อยกว่าเอาเจ็ดมาก่อนแล้วตามด้วยเก้าก็จะได้ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด เก้าถูกต้องต่อไปข้อสุดท้ายที่จะเรียงจากน้อยไปมาก สิบ แปด สาม สี่ ห้า ให้เรียงจากน้อยไปมาก เออจะลบทำไม น้อยสุดคือเลขอะไรเลขสิบเลขแปดเลขสามเลขสี่เลขห้าน้อยสุดคือเลข เลขสามเอาเลขสามลงมา สามแล้วอะไรต่อ สามแล้วสี่ สี่แล้วอะไรต่ออะไรต่อจากเลขสี่ เลขห้าถูกต้อง แล้วระหว่างสิบกับแปดเลขไหนน้อยกว่ากันคะเลขแปดถูกต้องหนูก็เขียนเลขแปดก่อนแล้วตามด้วยเลข สิบหนูข้อนี้หนูก็จะตอบว่าสาม สี่ ห้า แปด สิบเสร็จแล้วสี่ข้อเกี่ยวกับการเรียงลำดับเลขจากน้อยไปมาก เดี๋ยวเรามาดูจากมากไปน้อย เดี๋ยวเรามาดูจากมากไปน้อยในคลิปหน้าคลิปนี้เอาน้อยไปมากก่อนเดี๋ยวเราจะแยกคลิปให้นะคะบ๊ายบายค่ะ